จะเป็นอย่างไร เมื่อสมาชิก GREANLIKE กลายเป็นตัวการ์ตูนดีสนีย์ นี่คือเหล่าตัวละครในวันนี้ อ่า สมาชิกนี่หว่า คนที่หนึ่งเฮียออสุราในกระมัง อืมหน้ายังหล่อ หน้ายังเข้ม เออหือ กลายเป็นสาวเลย สุดยอด คนที่สองเจหลอนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน อืม ยิ้มแป้นเลย อือชืบอืมอย่างหล่อ
Wow!
ฮู้หล่อเกิน คนที่สามเปรจิตหงุดเงี้ยว อืมหน้านิ่งซะด้วย อืม กาวชัดๆ คนที่สี่บอลเชฟบอลร้อยศพ อืม คนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ คนละเบ้าเลย คนที่ห้าโฟกอเมริกาโน่ไม่เห็นน้ำตาล นี่ หน้าเริงเบิกบาน
สวัสดีครับ
ทำพูดไม่ได้
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ไม่ใช่แล้ว นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ อือหือ หน้าแก่จังเลย ไม่ตายเถอะ มีรอบสองเลยเหรอเนี่ย อือหือ แต่ละคน สุดยอดไปเลย คนหนึ่งเฮียออสุราในกระมัง นี่โห สมัยไหนวะเนี่ย อือหือเป็นเด็กเนิร์ดทันทีเลย
Wow!
อ้าวแล้วทำไมดีเลยนานจังเลย อ๋อ คนที่สองเจหลอนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน นี่พร้อมกับผ้ากันเปื้อนสุดโปรด ไอ้ย่า โอ้โห
Wow!
ไปเอาใครมาเนี่ย เร่จิตหงุดเงี้ยว เป็นคนที่สาม นี่ หน้านิ่ง ไอ้ย่า โอ้กลายเป็นเด็กเลย คนที่สี่บอลเชฟบอลร้อยศพ เอ้ย ยิ้มกว้างซะด้วย อืม ใครวะ คนที่ห้าโฟลกอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล อืม แสงจ้าเหลือเกิน
กูมีสองหี
เอ้ยไม่ใช่ละมั้ง
double หี
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ตลอดเลยเราเนี่ย อือหือ เฮ้ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ย จบแล้ว มีราวสามไหมเนี่ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
กูมีสองหี double หี
อืมพอเถอะพอเถอะปิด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 